สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวหนังสยองขวัญเรื่อง Things Heard and Seen ในชื่อภาษาไทย แว่วเสียงวิญญาณหลอน ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหนังจาก Netflix Original ครับ เป็นหนังที่โฆษณาให้เราเห็นว่าเขาใช้อารมณ์ของหนังแนวหนังผีสยองขวัญอย่างเต็มที่ ซึ่งก็มีโครงเรื่องแบบย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านที่มีผีสิงนั่นแหละครับ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าเขาได้ใช้เรื่องราวความสัมพันธ์ในชีวิตหลังแต่งงานมาเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับ ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร และผีในเรื่องนี้จะหลอกหลอนน่ากลัวมากแค่ไหน เชิญติดตามรับชมรับฟังรีวิวนี้ได้เลยครับ หนังเล่าเรื่องราวของแคทเธอรีนที่หลังจากแต่งงานแล้ว เธอก็ต้องทิ้งอาชีพนักซ่อมแซมงานศิลปะเพื่อตามสามีไปอยู่ในต่างเมือง เนื่องจากสามีของเธอได้เข้าไปทำงานเป็นอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ ทั้งสองคนก็ได้ตัดสินใจซื้อบ้านไร่หลังใหญ่หลังหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์สร้างมาตั้งแต่สมัยช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นู่นนะครับ ซึ่งเมื่อแรกย้ายทั้งครอบครัวก็เหมือนจะมีความสุขกันดีนะครับแคทเธอรีนได้จ้างชายสองคนพี่น้องที่อาศัยอยู่ในละแวกแถวนั้นเข้ามาทำงานที่บ้านนะครับ คนที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มกระทงเป็นคนพี่ดูแลสวนทั่วไปของบ้าน ส่วนคนน้องก็ให้มาเป็นพี่เลี้ยงของลูกสาวของเธอ แต่พออยู่ไปอยู่มาสักพัก ลูกสาวของแคทเธอรีนเห็นบางสิ่งบางอย่างในห้องนอนของตัวเอง เห็นเก้าอี้โยกเอง และก็เห็นร่างของหญิงสาววัยกลางคนปรากฏตัวขึ้นในห้องนอนครับ ไม่นานแคทเธอรีนก็เริ่มรับรู้สิ่งปกติภายในบ้าน เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้มีเพียงครอบครัวของเธอที่อยู่เพียงลำพัง เธอได้ชวนเพื่อนบ้านที่มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ ให้มาประกอบพิธีกรรมเชิญดวงวิญญาณภายในบ้าน ซึ่งก็มีดวงวิญญาณอาศัยอยู่จริงๆนะครับ แต่สิ่งที่ผิดปกติมากที่สุดก็คือสามีของแคทเธอรีน มีอาการที่เปลี่ยนแปลงไปครับ โมโหง่าย เจ้าอารมณ์ ชอบใช้ความรุนแรง แล้วก็เริ่มไม่ไว้ใจเมียของเขา โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ของแคทเธอรีนกับเด็กหนุ่มผู้ดูแลบ้าน อีกทั้งยังมีปัญหากับทางมหาวิทยาลัย และก็หัวหน้าภาควิชาของเขาเองด้วยครับ ซึ่งเรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ครอบครัวของแคทเธอรีนจะจัดการกับวิญญาณที่อยู่ในบ้านได้หรือไม่ และสามีของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปจนถึงจุดไหน สามารถติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยครับ Things Heard and Seen แว่วเสียงวิญญาณหลอน เป็นภาพยนตร์จากทาง Netflix Original ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังเรื่อง All Things Cease to Appear ของ Elizabeth Brundage ซึ่งตัวของผมเองนะครับไม่เคยอ่านนวนิยายเรื่องนี้เลย จึงไม่รู้ว่ามันมีความแตกต่างกับฉบับภาพยนตร์อย่างไร แต่ไม่เป็นไรครับ เรามารีวิวในตัวของแบบฉบับภาพยนตร์ก็พอแล้วครับ ซึ่งในส่วนของภาพยนตร์นั้น วิธีการดำเนินเรื่อง การนำเข้าสู่ความขัดแย้ง สถานการณ์ความคลี่คลาย บอกตรงๆเลยนะครับว่าผมมีความผิดหวังกับหนังเรื่องนี้อย่างมากๆเลยครับ ซึ่งตอนเห็นการปล่อยตัวอย่างออกมาในช่วงแรก เห็นแล้วก็มีความอยากดูนะครับ เพราะมันคือหนังผีแนวระทึกขวัญสยองขวัญแบบเต็มขั้น แต่แท้จริงแล้วพอดูมันไม่ใช่เลยครับ ราวกับว่ามันเป็นการหลอกคนดูอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ความสมเหตุสมผลต่างๆ มันก็แทบไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะนำไปสู่การเฉลยในท้ายเรื่องแบบนั้น การเล่าเรื่องก็แสนจะน่าเบื่อด้วยครับ กว่าจะไปรู้ความลับของบ้าน หนังก็ปาเข้าไปครึ่งเรื่องแล้วนะครับ อารมณ์ของเรื่องก็กระโดดไปกระโดดมา ระหว่างหนังแนวครอบครัวแตกร้าว หนังผีสยองขวัญ แล้วก็หนังแนวสืบสวนสอบสวน ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นส่วนผสมที่ทางผู้กำกับและคนเขียนบทปรุงรสแบบไม่เข้ากันเลยครับและที่เลวร้ายมากที่สุดก็คือการจบของเรื่องที่ทำร้ายจิตใจคนดูแบบจบอย่างที่แบบดื้อๆนะฮะ ไม่มีการสรุปอะไรทั้งสิ้นเลยครับ ดูแล้วก็ปล่อยคนเหวอ เหมือนเอาคนไปอยู่ในเรือ แล้วลอยไปในกลางทะเลแบบไม่มีเครื่อง ไม่มีคลื่นลม ไม่มีใบอะไรประมาณนั้นเลยครับ หนังได้สร้างปมไว้หลายประเด็นมากๆเลยนะครับ ปมความเจ้าชู้ของสามีแคทเธอรีน ปมของชายสองพี่น้องที่มาทำงานในบ้านให้แคทเธอรีนปมเรื่องราวของบ้านไร่อาถรรพ์ที่มีอายุมากกว่าร้อยปี ซึ่งก็มีความตายเกิดขึ้นในบ้านมากมาย และก็ปมของแคทเธอรีนเองที่ไม่ยอมกินอาหารครับ หากจะกินเธอก็ต้องเข้าไปล้วงคออ้วกในห้องน้ำเสมอเลยครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าระหว่างดู ผมเห็นปมเหล่านี้ มันก็ทำให้ผมสามารถเกาะติดไปกับหนังได้นะฮะ ซึ่งก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาจะแก้ปมเหล่านี้ยังไง จะเฉลยปมเหล่านี้ยังไงครับ แต่พอดูจบแล้วก็บอกตามตรงได้เลยว่า หนังกลับไม่ได้คลี่คลายปมอะไรเหล่านี้เลยนะฮะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แม้จะมีประเด็นการไม่กินอาหารของแคทเธอรีน ที่เราคิดไว้ล่วงหน้าว่า การที่เธอเห็นผีนั้น อาจจะเกิดจากภาพหลอน หรือสิ่งที่เธอคิดไปเองนะฮะ แต่หนังเขาก็ไม่ได้เอาประเด็นนี้มาเล่นเลยนะครับ ทั้งหมดมันก็ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรให้กับคนดูเลยครับหรือแม้แต่เรื่องราวอาถรรพ์ของบ้าน เขาก็ไม่ได้เฉลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ราวกับว่าความลับของบ้านโบราณหลังนี้ ก็ปล่อยให้เป็นความลับตลอดไปนะครับ คนดูไม่ต้องรู้อะไรหรอกครับ ส่วนตัวของผมแล้วบอกได้เลยว่า นี่คือหนังผีที่น่าเบื่อที่สุดเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ ส่วนในด้านโครงเรื่องหลักทั้งหมดก็อย่างที่กล่าวไปในข้างต้น เป็นหนังแนวชีวิตครอบครัวที่ไม่สมหวัง ผสมกับการเข้าไปอยู่ในบ้านผีสิง แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดความแตกร้าวมากขึ้น จนนำไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายในตอนจบ แต่หนังก็เล่าออกมาได้แบบทื่อๆ ไม่มีความคมคายอะไรเลยครับ ซึ่งหากเรานำประเด็นนี้มาเทียบกับหนังผีแนวนี้ของบ้านเราเช่น ลัดดาแลนด์ ผมว่าลัดดาแลนด์ทำได้ดีกว่ามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการนำเสนอ การเล่าเรื่อง การใช้ผีในเชิงสัญลักษณ์ จนไปถึงจุดจบของเรื่องที่กลายเป็นโศกนาฏกรรม ลัดดาแลนด์กินขาดมากๆเลยครับ ส่วนในแง่ของความเป็นหนังผีสยองขวัญ ก็มีความจืดชืดมากๆเลยครับ ไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าขนลุกหรือน่ากลัวเลยนะครับ แม้ว่าในช่วงต้น เขาจะทำให้เราเห็นว่าลูกสาวของแคทเธอรีน เจอความผิดปกติที่อยู่ในห้องนอนของเธอ และก็เจอผีผู้หญิงด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ขยี้อะไรต่อไป ผีที่ออกมาก็เป็นแบบธรรมดามาก ในแง่ของความเป็นหนังผีสยองขวัญ มันไม่ได้สร้างความหลอกหลอนหรือความน่ากลัวให้กับคนดู ผมถือว่าหนังเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จในความเป็นหนังผีเลยครับ แหมจะติอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนังมันก็ยังมีจุดดีอยู่บ้างนะครับ ก็ต้องขอยกย่องให้กับฝีมือทางการแสดงของอแมนดาไซฟริด ดาราสาวหน้าสวยตาโต เธอรับบทที่โตมากขึ้น แสดงถึงการใช้อารมณ์ที่มากขึ้น แม้ว่าตัวละครที่เธอเล่นนั้น จะมีการตัดสินใจที่ไม่ค่อยมีตรรกะมากนักก็ตาม แต่ถ้าเรามองในแง่ของฝีมือการแสดงแล้ว เธอสอบผ่านและค่อนข้างเฉียบขาดมากๆเลยครับ ส่วนเจมส์นอร์ตันที่รับบทเป็นสามีของแคทเธอรีน เขาก็เล่นได้ดีนะครับ บทในหนังที่จะเลว เขาก็เล่นได้เลวจนน่าหมั่นไส้ ถือว่าการแสดงนั้นนักแสดงนำทั้งสองคนเล่นดีทั้งคู่ ส่วนนักแสดงประกอบคนอื่นก็เล่นได้ดี ในส่วนที่ผมรู้สึกว่าไม่ติดขัดอะไรเลยครับ แต่ยังไงซะ ข้อติมันก็มีเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะจุดจบของเรื่อง ที่เป็นการขมวดปมทั้งหมดของหนังที่วางเอาไว้อย่างมากมายนะฮะ หนังก็จบแบบว่าทำร้ายจิตใจคนดูเป็นอย่างมาก จบแบบไปเฉยๆ จบไปแบบดื้อๆ ดูเหมือนว่าหนังเขาพยายามจะโยงกับภาพจิตรกรรมครับ แต่มันก็ไม่ได้แก้ปมอะไรเลยนะฮะ การตัดสินใจของตัวละครในช่วงท้ายนี้ก็แปลกประหลาดสิ้นดีแท้เลยครับ แต่หากเราลองให้ลึกลงไปมากกว่านั้น หนังก็นำเสนอในเชิงสัญลักษณ์ที่มีความโดดเด่นมากๆ ที่สอดคล้องกับภาพเขียนสองภาพก็คือ ภาพดวงวิญญาณที่อยู่ในนรก ที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเห็นไม้กางเขน นั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงผลของการกระทำของตัวละครที่ทำในสิ่งไม่ดี และจะได้รับมันในอนาคตครับ และอีกภาพหนึ่งคือภาพเรือใบที่ล่องไปในมหาสมุทรยามค่ำคืนที่มีฟ้าคะนองฝนกระหน่ำแสดงสีแดงใต้พื้นน้ำใต้ท้องเรือ และบนท้องฟ้าปรากฏแสงแปรปราบสีแดงอมส้ม นั่นก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเส้นทางที่ตัวละครของเรื่องนั้นเลือกที่จะเดินทางไปหามันมันคืออุปสรรคเดินทางเข้าสู่ความมืดหรือเดินทางเข้าสู่ห้วงมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยคลื่นลมมรสุมที่พร้อมจะล่มเรือใบนั้นไปได้ตลอดเวลานั่นเองครับ นั่นมันก็ไม่ได้ชัดเจนมากซึ่งหนังก็ปล่อยให้คนดูตีความเอาเองซึ่งจะถูกจะผิดหรือตีความไปอย่างไรมันก็ไม่ผิดในแง่ของการตีความครับ แต่หากเรานำประเด็นในเรื่องของภาพจิตรกรรมกับโครงเรื่องที่สะท้อนถึงภาวะจิตใจของตัวละครอย่างเช่นในภาพยนตร์เรื่อง What Dream May Come พลังรักข้ามขอบฟ้าตามรักถึงสวรรค์ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วหนังเรื่องนี้เขาเล่าเรื่องราวของนายแพทย์คนหนึ่งที่ยอมสละความสุขบนสวรรค์เพื่อไปตามหาคนรักของเขาในนรกโดยใช้ภาพจิตรกรรมเป็นตัวเชื่อมครับหนังสามารถเชื่อมโยงภาพจิตรกรรมนำเสนอในเชิงสัญลักษณ์ในโลกแห่งสวรรค์โลกแห่งนรกกับความผิดบาปได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าหลายเท่าเลยครับ กล่าวโดยสรุป Things Heard and Seen แว่วเสียงวิญญาณหลอนแม้หนังจะบอกว่าเป็นหนังผีแต่ก็ใช้ผีได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพแม้จะมีหลายอย่างที่เขาสร้างปมให้เราติดตามแต่ถึงเวลาที่เขาคลายปมก็เหมือนกับว่าไม่ได้แก้อะไรให้กับเราเลยครับนับว่าเป็นหนึ่งในหนังของ Netflix Original ที่สร้างความผิดหวังให้กับผมเป็นอย่างมากเลยครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Things Heard and Seen แว่วเสียงวิญญาณหลอนเอาไว้ที่ สี่ เต็ม สิบ คะแนนครับ จากการรีวิวที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับมันก็คือความรู้สึกส่วนตัวของผมเองแบบล้วนๆเลยนะครับซึ่งหากไม่ถูกใจใครก็กราบขออภัยมาณที่นี้ซึ่งหากคุณชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็ตามก็ขอให้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจดีๆในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ